เอาขึ้นได้แล้วครับผมขึ้นได้แล้ว นั่งดีวะจืดนั่งดีวะเอา เออ เอาเอา เอาเอา เข้าเข้าเข้าไปใต้คางแม่นะครับผมจะให้คนตกนะครับ เอาเอาเอาเออ เอา เอาเอาเอาเจ็ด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  โอ้ เข้ามาเลยครับผมเราจะลอง ลองขึ้น เอ่อ ตะวันดูครับผม ไล่จับครับผมไล่จับ ไล่จับแล้วครับผมไล่จับจะจับได้ไหมครับ โอ้โอ้โอ้วิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้วโอ้
เดี๋ยวพี่จะให้ เอาจับตัวก่อนเลยเอา
เอาขึ้นได้แล้วครับผมขึ้นได้แล้ว นั่งดีวะจืดนั่งดีวะเอา เออ เอาเอา เอาเอา เข้าเข้าเข้าไปใต้คางแม่นะครับผมจะให้คนตกนะครับ เอาเอาเอาเออ เออเอาเอา เอาเอา เอาเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เอาเอาเอา เอากินกล้วยกินกล้วยกินกล้วยเออกินกล้วยกินกล้วยเอา เออ เอากินกล้วยกินกล้วย ระวังขาระวังขา ระวัง เข้ามาเตะเตะเตะเข้ามาเตะเข้ามาใน เตะเตะเข้ามาข้างในเตะเข้ามาข้างในเตะ เออ ครับเราก็ฝึกขึ้นนะครับผมฝึกขึ้น เตะเข้ามาข้างในเตะเข้ามาในละ ให้ก๊อปปอดตัวนอก เออเอาเออดูแล้วครับดูแล้ว เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวก็เก่งนะครับนี่ก็เพิ่งเพิ่งเริ่มฝึกนะครับผมเพิ่งเริ่มฝึกนะครับ เออเก่งแล้วครับเก่งแล้วเก่งแล้วเออ นี่ครับครูอ้วนครับครูอ้วน สุดยอดครับสุดยอด เก่งแล้วครับ ฝึกสู้วันสู้วันก็เป็นเองเราทิศเนาะ
งัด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  บีบีบีเครื่องไหม
ครับก็คือเขาจะเก่งไปตั้งแต่ท้องแม่เลยครับผม
ดำเออดำ
แต่วันนี้ต้องเก่งออกจากแม่แน่นอนนะครับ อย่าพูดกะเหรี่ยงนะ
อะไรกันจะมูเอา
เห็นไหมนะ พูดพูดภาษาอีสานเด้ออย่าพูดกะเหรี่ยงเด้อ
ดำเออ เนี่ย เนี่ยเออ
เราพูดกะเหรี่ยงเราพูดกะเหรี่ยงหน่อย เออ
เออดำเออดำเออดำ
ระวังหัวด้วยจืดด้วยระวังมือด้วย เออเก่งมากเก่งมากเก่งมาก ไปแล้วไปแล้ว คือเขาก็จะเข้าไป <laughs> ต้องรัดต้องรัดแม่ไว้ครับผมเพราะว่าเขาจะเข้าใต้คางแม่นะครับเดี๋ยวคุณจืดจะอันตรายครับ เอ้ยเก่งเก่งเก่งได้แล้วได้แล้วเออได้แล้วได้แล้ว นะครับผมการฝึกนะครับขั้นตอนแรกนะครับของเออ เราจะให้เขาเก่งตั้งแต่ในท้องแม่เลยนะครับ เออ เป็นบ่าวแล้วเราสิต้อง เฮ้ยขาหลัง
เอานี่
กินกล้วยอิ่มแล้วก็จะหนีนะครับ
อาเจียนกินสมุนสมุนเลยเป็นเลย
เป็นเลยแล้ว
ที่แรกที่แรกที่แรกที่แนะนำเลยนะ
ดีนะครับที่เขาขึ้นแล้วไม่สะบัดเนาะเพื่อนเนาะ ดีเลย เออให้แม่กำไรกันด้วยแม่กำไรกันด้วย เป็นยังไงถามความรู้สึกหน่อยเจ็บไหม
เอา
หลายรอบแล้วนะ
หลายรอบแล้ว
ตะวันเข้าท้องแม่แล้วก็
ไงหลังเลย
โอ้ย
โอ้งายาวมากครับงายาวมาก เออเก่งแล้วเป็นบ่าวแล้วเป็นบ่าวแล้ว เออ
เอา เออบนบน
อืม สุดยอด อ่าอย่าขึ้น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 
เออเอา เออทำนายก็แจ้งเอาเอานิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเอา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 บนบนนี้
เออเอานิ่งเออ
ถอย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 
เอานิ่ง
วันแรกครับวันแรกวันแรกเอาแค่นี้ก็พอครับผมเก่งมากเลย
เอา
เอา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 บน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 
เอาเอาเอา เอานิ่ง
ตะวันตะวันตะวัน
นิ่ง
ยิง
ทำเออเอา
เอา
เอาแม่ก็หิวแม่ก็หิว
เอา
บนดิบนบน บนดิ
เออทำบนบนบน
เอาบนดิบนสูงบนสูงบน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 ดิบนบนบน
บน บนบนบนเออ
บนบนบน
บนนี่
เออเอา
เอา
เฮ้ย
เอา
เอา
ตอนนี้นอนนี่ บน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 ไอ้ยี่แต่หน่อยไอ้ยี่แต่หน่อยเฮ้ยไง
เอา เอาบนบนสูงบน
เอาบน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 
บนดิ บนดิบนดิบนดิ
บน
เออเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เยี่ยมเลย
ครับแม่กำไร
บนดิบนดิบนดิ
บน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 
บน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 
บน บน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 
บนบน
ไปไหนแล้ว เอากล้วยมาเอากล้วยมาเร็วชวนลัดลัดลัด
เออ
เออเอากล้วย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 
บนดิบนดิ
นี่เอาเออ
บนสูงบนสูงบนสูงบนดิบนดิบนดิ
เอา
มันเห็นเห็นเห็นคนเยอะมันเห็นคนเยอะ เออเห็นคนเยอะ
บนดิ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 
มันต้องเอาเออ
บนสูงบนสูง
เออ
เอาบนบนดิ
จับเออจับ
เฮ้ยเห็นคนเยอะเจ๊อย่าเพิ่งให้คนข้างบน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเออจับ
เออ
นิ่ง
บนสูงบนสูง
เอา นิ่ง
เฮ้ย
เอา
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 เฮ้ย
เอาเอาเอาเจ็ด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  โอ้ โอ้ เอาไหมเอาไหมโอ้แย่เลยนี่
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอากลับรัดแม่ไปกลับรัดแม่ไป
เอา
เอาเอาเอาบนบน
เจอเดี๋ยวมันจะมานั่งคอสิ
ดีนะพ่อเออ
จะมาตั้งไง ตั้งก็จี
เอาบนสูงบนดิบนดิบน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  บนสูงบนสูงบนบน
เออจับหัวไว้ก๊อฟจับหัวไว้จุงหัวไว้เออ
เออเอาจ้า
โอ้ควานช้างของเราคงตัว
มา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 
บนดิบนดิ
เอาลัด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  นี่เขาก็คือจะเข้าใต้คางแม่แล้วจะให้คนตกนะครับผม เออเออเฮาเอากล้วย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 
ดำดำดำ
คิดนั่งดีๆนั่งดี โอ้โห โอ้
เหนื่อย อะไรก็ได้
ก็น้องยังไม่รู้ภาษาครับผม โอ้ไปปวดเอว
นี่ รอยแผลที่
ได้แผล
ขึ้นไปขี่ฝึกดำเออตะวันขึ้นไปขี่นะครับ
อ๋อได้แผลแล้ว
โอ้ไรแผลพี่
อืม ดูถลอกปอกเปลือกหมดเลย
แต่ว่าเพื่อนน้องช้าง
เพื่อนน้องช้างใจรักครับผมใจรัก สู้ๆครับ อ่าครับผมเอจีเป็นกำลังใจให้คนจีนด้วยครับผมน้องตะวันด้วยก็เพิ่งเข้าโรงเรียนครับผมเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็คงจะเก่งนะครับก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ เอาวิ่ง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  เอาวิ่ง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 ดูเจอคนอ้วนบีบแล้วครับผม
เอาเอา
เออ เอาขึ้นได้อีกแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว เอาเอา เอาเออเอา
ไปแล้วไปแล้ว
เอาเตะยิบเตะเตะเตะยิบเตะเออเอาเออจำตบตบตบเออจำจำจำ โอ้เอาเรื่องเหมือนกันนะเราเนี่ย